สวัสดีครับร้าน SK Shop นะครับวันนี้ผมมีกล้อง Discovery นะครับสินค้าเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น HT นะครับ 4-16 คูณ 44 SFIR FFP นะครับตัวนี้เป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับมีไฟเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอีกตัวหนึ่งก็รุ่นเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่น HT 6-24 คูณ 44 SFIR FFP นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับต่างแค่ตัวกำลังขยายนะครับเพื่อนๆ พวกสเปคฟังก์ชันเส้นเล็งเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะครับตัวเนี้ย เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นตัว Gen 2 แล้วนะครับตัวนี้ Gen 2 แล้วนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นโมเดลใหม่เลยนะครับเพื่อนๆสินค้ารับประกันของแท้แน่นอนนะครับจากDiscovery เลยนะครับตรงนี้จะเป็น Serial Number นะครับ QC จากโรงงานนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มีวงล้อปรับหลาด้วยนะครับตัวนี้ปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัววงล้อสามารถถอดได้นะครับ เริ่มต้นที่10หลานะครับตรงนี้แล้วก็หมุนปรับขึ้นมาเรื่อยๆได้เลยนะครับจนถึง500หลาแล้วไปถึง Infinity เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับหมุนลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟเส้นเล็งนะครับมีไฟเส้นเล็งสีแดงนะครับปรับความเข้มความสว่างได้6ระดับนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับซูมนะครับด้านหลังนะครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่4เท่านะครับ4ถึง16เท่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นฝาแบบฝายางนะครับด้านหลังนะครับด้านหน้าจะเป็นฝาแบบฝากระดกนะครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสายตาสามารถปรับด้านหลังตรงนี้ช่วยได้อีกนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตาก็หมุนกลับเข้าไปให้สุดเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบปรับนอกนะครับ สามารถ set zero ได้นะครับมี mark มาจากโรงงานนะเพื่อนๆรุ่นใหม่ Gen 2 นะครับตัวหมุนปรับ set zero ตรงนี้ตัวไขออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบแบนๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวฝาแถมมาให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับ ไขออกมาก่อนนะครับถ้าเราจะ set zero นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ไขออกมานะครับหมุนน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ จะมาเจอชุดด้านในนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะมี mark อยู่แล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับเวลา set zero นะครับ ดูให้มันตรงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนกลับเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ตัว แผ่นที่เขาแถมมาให้นะครับหมุนกลับได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ หมุนกลับเข้าไปนะครับเพื่อนๆ วิธีปรับตั้งก็ง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นแบบปรับนอกนะครับดึงขึ้นก่อนนะครับดึงขึ้นมานะครับหมุนปรับนะครับปรับเสร็จก็ดันลงไปนะครับ นี่นะครับเขาก็จะล็อกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับนี่ครับ ปรับเสร็จก็ ดันลงไปเพื่อล็อกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ตัวท่อ วงล้อตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับตัวเนี้ย ถ้ามันเกะกะเพื่อนๆไม่ชอบก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ ตัววงล้อปรับหลาตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายนะครับเลนใสเส้นเลนคมชัดเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวขายดีนะครับ นี่นะครับ มีท่อบังแสงแถมมาให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 4-16 คูณ 44นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนะครับเส้นเลนเหมือนกันเลยนะครับ ตัวก็จะเป็นตัว 6-24 นะครับ นี่นะครับ ก็จะยาวกว่านะครับยาวกว่า 46 นะครับ นี่นะครับ Serial Number นะครับเป็นแบบปรับสปริงทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ ระบบสปริงทนๆเลยนะครับปรับหลาข้างเหมือนกันนะครับปรับนอก set zero ได้มีไฟเส้นเลงนะครับปรับความเข้มนะครับของแสงเขาจะสีแดงนะครับปรับได้6ระดับนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ต่างกันที่กำลังขยายนะครับ นี่นะครับเริ่มต้นที่6เท่านะครับ จนถึง24เท่านะครับตัวนี้ อย่างอื่นเหมือนกันเลยนะครับด้านหลังปรับเลนส์สายตาได้นะครับปรับนอก set zero ได้ปรับหลาข้างนะครับ มีท่อบังแสงนะครับ แถมไปให้นะครับใส่ด้านหน้านะครับท่อบังแสงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวกล้องกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูจากใบที่มาจากโรงงานเลยนะครับ เรามาดูตัว 4-16 เท่าก่อนนะครับ นี่นะครับตัวท่อกล้องนะครับขนาดท่อกล้องก็คือขนาด30มิลนะครับตัวนี้นะครับกำลังขยาย4-16 เท่านะครับเพื่อนๆหน้าเลนส์44มิลนะครับตัวนี้ครับความยาวจะอยู่ที่338มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่601กรัมนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัว 6-24 เท่านะครับ เหมือนกันนะครับท่อกล้อง30มิลหน้าเลนส์44มิลนะครับ ตอนนี้ความยาวจะอยู่ที่362มิลนะครับน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่615กรัมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเส้นเลนกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูด้วยนะครับและมาดูตัวของจริงกันนะครับเพื่อนๆ ครับ เรามาดูในส่วนตัวเส้นเล็งของจริงกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้กำลังขยายอยู่ที่4เท่านะครับตัวนี้เป็นแบบ FFP นะครับเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆซูมขึ้นไปนะครับตัวเส้นเล็งเขาก็จะขยายตามขึ้นไปนะครับเส้นเล็งของเขานะครับคมชัดนะครับเพื่อนๆเลนส์ใสนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่4เท่านะครับเดี๋ยวผมจะปรับซูมขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ตัวเส้นเล็งของเขาก็จะค่อยๆขยายตามขึ้นมานะครับ นี่ครับเส้นเล็งคมชัดตรงกลางเป็นจุดมินดอท1จุดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตอนนี้กำลังขยายอยู่ที่16เท่าแล้วนะครับ16เท่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวเส้นเล็งนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่16เท่านะครับตอนนี้ครับตัวไฟมีไฟเส้นเล็งด้วยนะครับเพื่อนๆจะเปิดไฟให้ดูนะครับนี่นะครับไฟเส้นเล็งก็จะอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆจะปรับความสว่างความเข้มของแสงได้6ระดับนะครับไล่ step ขึ้นไปตั้งแต่1ถึง6นะครับเพื่อนๆ ตัวไฟนะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดไฟนะครับ ตอนนี้มีไฟนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับคมชัดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่ก็จะปรับ ซูมกลับนะครับ เล็งง่ายนะครับเล่นง่ายนะครับเข้าตาไวด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ปรับซูมขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คมๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่มีแถมไปกับกล้องนะครับก็จะมีตัวท่อบังแสงนะครับเพื่อนๆแถมไปให้นะครับท่อบังแสงนะครับ นี่นะครับผ้าเช็ดเลนส์1ผืนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับของ Discovery นะครับมีแถมไปให้นะครับตัวกล้องนะครับจะมีตัว วงล้อนะครับปรับหลานะครับแถมไปให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับวงล้อของ Discovery นะครับ แล้วก็จะมีตัว แผ่นปรับ set zero นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีแถมไปให้นะครับเพื่อนๆขากล้องนะครับ นี่นะครับเป็นน็อต4ตัวแบบนี้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้จะเป็นท่อ30มิลนะครับขนาดท่อกล้องอ่ะ30มิลนะครับจับราง11มิลทรงสูงนะครับตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเป็น11มิลทรงต่ำหรือว่าเป็น20มิลทรงสูงหรือทรงต่ำก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะครับสามารถเลือกได้1คู่นะครับเพื่อนๆมีแถมไปให้นะครับกับตัวกล้องอยู่แล้วนะครับ ต่อไปตัว ระดับน้ำนะครับไว้รักกับท่อกล้องดูระดับนะครับตัวนี้ทางร้านแถมเพิ่มไปให้นะครับมูลค่า100บาทนะครับแถมให้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว AT Laser นะครับเพื่อนๆนี่นะครับทุกตัวทางร้านก็จะมีแถมให้นะครับเป็นเลเซอร์สำหรับชี้เป้านะครับตัวเนี้ยใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆแสงสีแดงนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไว้ชี้เป้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่250 บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อย่างดีนะครับไส้ในจะเป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ งานของดีจะเป็นทองเหลืองแบบนี้จะทนนะครับ สามารถปรับตั้งได้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเหมือนกล้องเลยนะครับ มีประแจปรับให้นะครับ นี่ตัวรูปรับนะครับ ขากล้องตรงนี้สามารถสลับรางได้นะครับ 11 มิล 20 มิลนะครับ ตอนนี้เป็น 20 มิลอยู่ครับ ถ้าเราจะจับกับราง 11 มิลก็แค่ไขน็อต2ตัวออกมาสลับฝั่งลงมานะครับ ก็จะเป็นรางแคบราง 11 มิลนะครับ ในชุดมีฐานมีอะไรให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ 250 บาททางร้านแถมให้ฟรีนะครับเพื่อนๆตอนนี้ โอเคนะครับ ส่วนตัวกล้องนะครับ ตัว 4-16 นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,190 บาทรวมส่งนะครับ 6-24 นะครับ ตัวบนนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,290 บาทนะครับ พร้อมของแถมทั้งชุดทั้งเซ็ตแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าสามารถติดต่อหาผมได้นะครับ ID Line ผม @pcp สมคิดนะครับ ด้านล่างคลิปจะมี ID Line แสดงอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถแอดมาหาผมได้นะครับ หรือว่าใต้คลิปนี้ผมจะปักลิงก์ไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดมาที่ใต้ลิงก์แล้วมันก็จะเด้งมาที่ไลน์ของผมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ